ตัวละครใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนเกียโรเกียโร SSR บวกในตอนนี้เขามาลงตู้กาชาตั๋วดำเซิร์ฟเวอร์จีนเป็นที่เรียบร้อย รายละเอียด skill ของเขาแต่ละอันบอกเลยว่ามีดีและโคตรของโคตรโกง และโกงที่สุดในเกมนะตอนนี้ เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิปรีวิวการโจมตีทั้งหมดของเจ้าตัวเกียโรเกียโร SSR บวกอย่าลืมที่จะช่วยกด LIKE คลิปวิดีโอนี้ กด SHARE คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนและก็อย่างที่ทราบกันดีว่านะตอนนี้ตัวละครใหม่ล่าสุดภายในเซิร์ฟเวอร์จีนเกียโรเกียโร SSR บวกได้ทำการอัปโหลดเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อย รายละเอียด skill ของเขาแต่ละอันก่อนหน้านี้ผมเคยได้ทำคลิป Review ไปแล้วนะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่แน่นอนหรือชัดเจนแบบ 100% เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมเองจะมารีวิวกันใหม่บอกเลยว่าข้อมูลจัดหนักจัดเต็มครบถ้วนอย่างแน่นอน และเหนือสิ่งอื่นใดที่ผมอยากจะบอกกับคุณผู้ชมก่อนเลยว่าตัวละครตัวนี้หากมันเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยเมื่อไหร่ควรเก็บตั๋วดำดองรอให้กับมันทั้งหมด 380 ใบ หรือไม่ก็ 400 กว่าใบไปเลยจะดีที่สุด เนื่องจากรายละเอียด skill ของเขาที่ผมไปแปลมาแบบถูกต้องรวมไปถึงวิธีการเล่นของเขา มันเป็นอะไรที่โกงแบบโกงมากๆโกงถึงโกงที่สุดและคือแม่งโคตรของโคตรโกง ยิ่งถ้าเพื่อนๆทำ skill SSR บวกให้กลายไปเป็นเลเวลที่ 2 ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ มันจะเป็นอะไรที่เล่นผ่านด่านหรือ PVP ได้โคตรง่ายสุดๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด skill ของเขาต่างๆกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ skill ที่
Okay.
1 จะเป็นการฟื้นฟูเลือด 150% ให้กับเพื่อนในทีมของเราจำนวน 1 ตัว รูปแบบการใช้งานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม คือการชูนิ้วขึ้นฟ้าแล้วก็ทำการฮิวเลือดให้กับเพื่อนในทีม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมหรือว่าตัวละครของเราก็สามารถฮิวเลือดได้ และการฮิวเลือดของเขาจะเป็นอะไรที่เยอะมากๆ จากเมื่อกี้เท่าที่เราดูฮิวบาคุซันไป 1 ล้านกว่าๆเลยนะ ต่อมา skill ultimate ใช้ลูกไฟไปเลยจำนวน 2 ลูก เจ้าตัวเกียโรเกียโร SSR บวกจะทำการโจมตี combo ต่อเนื่อง 5 ครั้งใส่ฝั่งศัตรูทั้งทีมด้วย damage 160%และหลังจากที่เขาโจมตีไปแล้วจะมีโอกาส 100%ที่จะทำให้ศัตรูเป้าหมายหลัก 1 ตัว และศัตรูเป้าหมายอื่นๆแบบสุ่มอีก 1 ตัวรวมๆจะเป็น 2 ตัว ติดสถานะใบ้จำนวน 1 รอบ ซึ่งความสามารถใบ้ตัวนี้จะทำให้ฝั่งศัตรูที่ติดใบ้อยู่ ไม่สามารถใช้ skill ulti ได้เลย ส่วน skill การโจมตีปกติหรือ passive skill ต่างๆ จะยังคงใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม รูปแบบของการใช้งานจะเป็นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม และหลังจากที่เขาโจมตีไปเป็นที่เรียบร้อยสังเกตดูบนหัวฝั่งศัตรูจะติดสถานะใบ้อยู่จำนวน 2 ตัว ซึ่งไอสถานะใบ้ตัวนี้เป็นอะไรที่โกงมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้ฝั่งศัตรูนั้นไม่สามารถใช้ skill ulti ได้เลย และการโจมตีหมู่เมื่อกี้ที่เขาโจมตีไปเนี่ยก็ถือว่าทำ damage ได้แรงอยู่พอสมควรอีกด้วยนะ เดี๋ยวเผื่อว่าเพื่อนๆไม่เชื่อว่าฝั่งศัตรูมันจะใช้ ulti ไม่ได้เลยจริงๆเหรออ่ะเดี๋ยวมาลองดูฮะจังหวะนี้กาโร่โจมตีไปก่อนหนึ่งที่ ส่วนฝั่งศัตรูลองสังเกตดูฮะปู่ซิลแฟงไม่สามารถใช้ ulti ได้ทั้งที่เขามีลูกไฟอยู่นะ ส่วนปู่บอมก็ไม่สามารถใช้ ulti ได้เหมือนกันเห็นไหมทั้งที่เขามีลูกไฟอยู่จำนวน 2 ลูกนะ ไม่ได้โดนบล็อกลูกไฟอะไรใดๆเลย แต่ ulti ไม่สามารถใช้งานได้ ส่วนพวกรายละเอียด skill ติดตัวรวมไปถึงปลุกตื่น passive skill SSR บวกเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ปกติ ซึ่งถ้าหากเราเอาไปเล่นใน
Okay.
PVP แล้วเจอพวกอะตอมิกโกเคสึที่เตะแรงๆ เอาเจ้าตัวเกโรเกโรไปเปิดก่อนบอกเลยว่าฝั่งศัตรูง่อยแดกทั้งทีมครับคุณผู้ชม ต่อมาจะเป็นในเรื่องของ skill passive ติดตัว หลังจากที่ตัวละครฝ่ายสนับสนุนของเราตาย เจ้าตัวเกโรเกโร SSR บวกก็จะทำการ ulti ซ้ำอีกหนึ่งครั้งด้วย damage 80%ทันที และเมื่อเข้าสู่สนามเจ้าตัวเกโรเกโร SSR บวกก็ยังได้รับ damage ที่ไม่ใช่ critical เบาลงอีก 60%อย่างถาวร รูปแบบของการใช้ passive ของเขาบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ง่ายและก็โกงมากๆ หากว่าตัวละครฝ่ายสนับสนุนของเรามันตายเมื่อไหร่ ฝั่งตรงข้ามโดน ulti ย้ำอีกหนึ่งทีด้วย damage 80%และการไล่โจมตีแบบ ulti มันยังสามารถใบ้ฝั่งศัตรูได้อีกด้วยจำนวน 2 ตัวต่อ 1 รอบ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝ่ายสนับสนุนของเรานะตอนนี้ภายในเกมมีตัวไหนที่ตายได้บ้าง เริ่มแรกจะเป็นหมาอินูแมนของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็ก
Okay.
SSR บวกหากเจ้าตัวหมาของเขาอยู่ครบจำนวน 4 turn ตัวหมาของเขาก็จะทำการตายออกจากสนาม และการตายของเจ้าตัวหมาอินูแมนมันยังสามารถทำให้เจ้าตัวเกียโรเกียโร SSR บวก ulti ได้อีกหนึ่งครั้ง ต่อมากิกี้ลูกน้องของโบรอส SSR บวกหากมันโดนโจมตีหรือว่ารับ damage จนครบเจ้าตัวกิกี้มันก็จะเข้าไประเบิดฝั่งศัตรูแล้วก็ตายไป ซึ่งการตายของกิกี้ก็จะทำให้เกโรเกโร ulti ได้อีก ต่อมาจะเป็นน้องอีกาของเจ้าตัวโกเคสึระดับ SSR บวก หากตัวละครตัวนั้นมันรับ damage จนครบจำนวนแล้วมันเลือดหมดตายไปเกียโรเกโร SSR บวกก็จะเข้าไป ulti ซ้ำอีก และตัวละครสุดท้ายล่าสุดเลยนั่นก็คือลูกน้องของเจ้าตัวเกียโรเกโร SSR บวกที่เป็นเชิงเทียน หากเจ้าตัวเชิงเทียนมันโจมตีครบ4ครั้งตัวละครตัวนั้นมันก็จะตายหายออกไปจากเกม และเมื่อมันตายไปแล้วผล passive skill ติดตัวตัวนี้จะทำงานทันที นั่นก็คือเจ้าตัวเกียโรเกโร SSR บวกจะใช้ ulti ได้อีกหนึ่งรอบ นี่แหละคือสาเหตุที่ผมบอกว่าไอ้ตัวละครตัวนี้มันโกงแบบโคตรของโคตรโกง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาดูการโจมตีของเขาในรูปแบบลูกน้องของตัวเองกันก่อน ซึ่งไอ้เจ้าตัวเชิงเทียนตัวนี้เนี่ยจะโจมตีครบ4ครั้งหลังจากโจมตีครบ4ครั้งแล้วเจ้าตัวละครของเขามันก็จะตายออกไปจากสนาม
Okay.
ซึ่งจังหวะที่เชิงเทียนมันตายมันยังทำ damage ใส่ฝั่งศัตรูได้อีกด้วย และลองสังเกตดูเจ้าตัวเกโรเกโร SSR บวกมันจะทำการสั่ง ulti ใส่ฝั่งศัตรูทันทีด้วย damage 80%ซึ่งฝั่งศัตรูยังสามารถติดผลสถานะใบ้ได้ด้วยนะ และเดี๋ยวเราลองมาดูลูกน้องของตัวละครอื่นๆบ้าง อย่างเช่นเจ้าตัวโกเคสึที่มีลูกน้องเป็นนกอีกาหากเจ้าตัวอีกาตัวนี้รับ
Okay.
damage มาจนเลือดเขาหมดตัวละครของเขาก็จะทำการเข้าไประเบิดใส่ฝั่งศัตรูและก็ตายออกจากสนาม หลังจากที่เขาตายไปปุ๊บเจ้าตัวเกโรเกโร SSR บวกก็จะทำการ ulti ทันทีเห็นไหมคุณผู้ชม ดูดิโกงมากนะสำหรับเจ้าตัวเกโรเกโร SSR บวกลองสังเกตดูครับว่าลูกน้องของเจ้าตัวเกโรเกโรเนี่ยยังอยู่ครบทั้งหมด 2 ตัวนะเนี่ยจะมีเทียนสีเหลืองอยู่1อันแล้วก็จะมีเทียนสีม่วงอยู่ด้านหลัง ส่วนลูกน้องของโกเคสึเนี่ยมันหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมเองก็ขอการันตีเลยว่า skill passive ติดตัวของเจ้าตัวเกโรเกโร SSR บวกตัวนี้สามารถใช้งานได้กับพวกตัวฝ่ายสนับสนุนทุ ทุกๆตัวที่มีการตายออกจากสนาม สุดท้ายนี้ก็จะเป็น skill ปลุกตื่นระดับ SSR บวกเมื่อลงสู่สนามเจ้าตัวเกียโรเกียโร
Okay.
SSR บวกจะทำการเรียกลูกน้องที่เป็นเชิงเทียนออกมาช่วยเหลือในการโจมตี และเชิงเทียนตัวนี้จะได้รับมรดก damage ต่างๆ มาจากเจ้าตัวเกียโรเกียโร SSR บวกอยู่ที่ 100%คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานทั้งหมด อีกทั้งลูกน้องเชิงเทียนตัวนี้ยังสามารถมอบให้กับเพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกับเขาเป็นแนวเส้นตรงได้อีกหนึ่งตัว แต่ถ้าหากเพื่อนของเขาดันมีตัวละครฝ่ายสนับสนุนอยู่แล้ว เจ้าตัวเชิงเทียนจะไม่ออกมาช่วยเหลือให้กับตัวละครนั้นๆทันที ยกตัวอย่างเช่นเจ้าตัวโกเคสึ SSR บวกโบลอส SSR บวกคิง SSR บวกและก็จักรพรรดิเด็กระดับ SSR บวกต่อมาหลังจากที่ตัวละครใดๆก็ตามทำการโจมตีหรือว่าลงมือเป็นที่เรียบร้อยเจ้าตัวเชิงเทียนตัวนี้จะมีโอกาส 50% ที่จะทำการไล่โจมตีใส่ฝั่งศัตรูด้วย damage 150%อีกทั้งถ้าหากเจ้าตัวเชิงเทียนลูกน้องของเกโรเกโร SSR บวกโจมตีครบ 4 ครั้ง ลูกน้องของเขาก็จะทำการเข้าไประเบิดใส่ฝั่งศัตรูด้วย damage 200%แบบสุ่มจำนวน 3 ตัว รูปร่างลูกน้องของเจ้าตัวเกโรเกโร SSR บวกก็จะเป็นเชิงเทียนสีม่วงแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม ส่วนลูกน้องที่โคลนนิ่งไปให้เพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกับเขาก็จะเป็นสีทองสวยงามเด่นอลามแบบนี้ฮะ โดยรวมผมมองว่าการออกแบบของเขาก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีอยู่พอสมควร แต่ประเด็นคือเจ้าตัวเกียโรเกโร SSR บวกรูปโปรไฟล์ของเขาหรือว่าการใช้ ulti ของเขาลูกน้องของเขามันจะเป็นลูกตาไม่ว่าจะเป็นในอนิเมะมังงะหรือเกมอื่นๆ ก็ตามไอ้เจ้าตัวลูกน้องของเขาเนี่ยมันต้องเป็นลูกตา แต่ประเด็นคือทำไมเกมนี้ดันเป็นเชิงเทียนได้ซะนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยทำออกแบบมาได้โกงมากๆ เพราะฉะนั้นผมเองจะให้อภัยโดยทั้งหมด และเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการโจมตีของมันกันเลยดีกว่า นั่นก็คือถ้าหากตัวละครของเราทำการโจมตีหรือทำการเคลื่อนไหวไอ้เจ้าตัวเชิงเทียน 2 ตัวนี้ก็จะมีโอกาส 50%ที่จะทำการไล่โจมตีใส่ฝั่งศัตรูก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเห็นไหมเนี่ยเข้าไปจิ้มปิ้วหรือว่าเอาลูกไฟบนหัวของเขาเนี่ยไปจี้ใส่ฝั่งศัตรูเพื่อสร้าง damage 100%จากพลังโจมตีทั้งหมดของเจ้าตัวเกโรเกโร SSR บวกอ่ะเดี๋ยวลองดูใหม่กันอีกสักหนึ่งครั้งครับแฟลชประกายแสงทำการโจมตีอ่ะสุ่มไปแล้วเป็นครั้งที่ 2 ต่อมาฟุบุกิโจมตีครับผมบึ๊บจังหวะนี้ปรับเข้าไปดันเป็นอันหน้านะอันหน้าสีม่วงนี่โจมตี 1 ส่วนสีทองนี่โจมตี 3 แล้วนะครับผมหากมันโจมตีครบ 4 ครั้งเมื่อไหร่เจ้าตัวเชิงเทียนตัวนี้ก็จะเข้าไประเบิดใส่ฝั่งศัตรู 200%อีกทั้งจังหวะที่เขาระเบิดเนี่ยเจ้าตัวเกียโรเกียโร
Okay.
SSR บวกตัวนี้จะใช้ผล passive skill ติดตัวของมันได้อีกด้วย นั่นก็คือการ ulti ใส่ฝั่งศัตรูด้วย damage 80%นั่นเองอ่ะบาคุซันโจมตีครับผมเชิงเทียนสีทองครบ4ครั้งหรือยังเอายังไม่ครบครับสีม่วงมาเป็น 2 เชิงเทียนเป็น4ฮะและจังหวะนี้เชิงเทียนระเบิดตายปุ๊บเกโรเกโร ulti ทันที บอกเลยว่าโคตรโกงและโกงจัดๆเพราะว่า ulti ของเขาในผล passive skill ติดตัว มันสามารถใบ้ฝั่งศัตรูได้ด้วยอย่างที่ผมพูดไป เชิงเทียนไปอีกหนึ่งรอบจังหวะนี้ครบ4หรือยังยังไม่ครบ4นะ เพราะฉะนั้นก็อดใช้กันไปครับ ส่วนเจ้าตัวออซามูไรบูชิดริวหรือซามูไรโคงสว่านฝั่งตรงข้ามติดใบไปแล้วไม่สามารถใช้ ulti ได้นั่นเอง ต่อให้มีลูกไฟหรือไม่มีลูกไฟก็ตาม ก็ไม่สามารถใช้ ulti ได้นะจ๊ะบอกเลยว่าโคตรของโคตรโกงอ่ะโจมตีครบด้วย4ครั้งเมื่อกี้โดน ulti เข้าไปอีกครับ โอ้โห บอกเลยว่าโหดจัดๆและดูฮะติดใบกัน 3 ตัวแบบเน้นๆ ไม่ว่าฝั่งเราจะขยับหรือฝั่งตรงข้ามจะขยับโอกาสของน้องเชิงเทียนก็จะอยู่ที่ 50% ในการไล่โจมตี เอาเป็นว่าตอนนี้ผมมีตั๋วดำใกล้จะครบ 180 ใบเดี๋ยวจะมาจัดให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างแน่นอนว่าไอ้เจ้าตัวเกียโรเกียโร SSR บวกตัวนี้มันจะดีอย่างที่ผมอวยหรือเปล่า เอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเจ้าตัวเกียโรเกียโร SSR บวกตัวนี้สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อย่างเต็มที่ และก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปก็เหมือนเดิมเลยฮะอย่าลืมที่จะช่วยกด
Okay.
LIKE ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กด SHARE ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน